ปึ๊บ
ตัดเบสออกไป แล้วก็ up เบาคันเร่ง แล้วก็ up แล้วก็ up
TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สนามบินภูกลางนะครับ กับนี่สมปองค่าย คนรากหญ้าบินเล็กหลังจากที่ผมเห็นคลิปคุณสมปองบิน F หนึ่ง เจ็ด แล้วรับแบบโหดมาก ถ้ารับสุดยอดนะครับ สำหรับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ นักบินทั้งหลายที่เล่น F หนึ่ง เจ็ด มาดูวิธีรับกันนะครับ มาดูสเปคเครื่องบินนิดหนึ่งเครื่องบินลำนี้นะครับเป็น F หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ตัวเครื่องบินเป็น future board แต่ข้างในเนี่ยพิเศษกว่านั้นนะครับ ไม่ใช่ชุดไฟนะครับ ข้างในที่คือโครงสร้างเนี่ยเขาบอกว่าทำด้วยคาร์บอนดียังไงครับ
อ่า คือ spar เป็นคาร์บอนครับ aileron คือไม้มันซ่า อันนี้คือช่วยการในตอบสนองในการอ่าอัดอรรถรสในการเล่น คือมันตอบสนองได้ดีกว่า ตรงที่ว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ย มันตอบสนองได้
อืม
คือไม่มีการแหกแล้ว มันตอบสนองได้หักศอกเนี่ยคืออาการได้ไวไงติดมือ
อืม โอเค
สั่งการได้ทันใจอ่ะทีนี้แล้ว
โอเคมาดูชุดไฟกันครับ ตัวชุดไฟ เริ่มต้นที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ของ
ไมมอเตอร์เป็นเลดคอน
Redcon นี่ สามพัน เค วี นะครับ แล้วก็ใบพัด ใบอะไรเอ่ย
หกคูณสี่ของเอ
ใบพัด
บี ซี Fiber
เอ บี ซี Fiber หกคูณสี่นะ ตัว Speed Control นะครับ เป็นของ Hobby Wing Skywalker วี สอง นะครับ หกสิบ แอมป์แบตเตอรี่คือแบต สาม เซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์
ใช่ ผมเอาสติ๊กเกอร์สีเขียวไปใส่เฉย
แจ๋วมาก อ่า servo เป็นของอะไรเอ่ย
ของ เอ แอล แซด ครับ
เอ แอล แซด ก็คือเป็นของฮอใช่ไหม
อ่าที่ใส่ของฮอไซส์สี่ห้าศูนย์
อ๋อ มันก็จะแข็งแรงปึกปักมาก
ก็คือมันจะเป็นอ่ามอเตอร์ brushless แล้วก็คือแบบกำลังมันจะเยอะกว่า
โอเคเป็นเฟืองโลหะ
ปกติทั่วไป ใช่ แต่ว่าปกติแล้วก็ใช้ servo ทั่วไปก็ได้
โอเค เอาละครับ แล้วตัวนี้อะไรเอ่ย แวบแวบแวบ
อ่านี่ตัวกันกันกันเสียงอ่ากันตก
อ๋อ
อ่าเวลาสับสวิตช์ปุ๊บมันจะตกเวลาอยู่ในป่าอะไรเงี้ย
อ่า เอาไว้หาใช่ไหม
ใช่เวลาครบหนึ่งนาทีแล้วมันจะร้อง
โอเคแล้วแล้วถ้าให้มันดังตี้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 ตลอดได้ไหม
อ่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมันถึงจะดัง
พอสับไว้พอครบหนึ่งนาทีถ้ายังหาไม่เจอมันก็จะดังตื้อตื้อตื้อไปเรื่อยๆโอเค
ครับผม ใช่ครับ อ่านาทีที่สองจะดังถี่ ติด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 ยาวเลยชุดนี้เป็นหุบแม่เหล็กเนาะ
อ่าแจ๋วมาก ครับแม่เหล็กคือตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
คือ อ่า ต้องการต้องการใส่ไว
อ่า ครับ
ใส่ปุ๊บ
โอ้อยู่เลยเมื่อก่อนสมัยก่อนเราจะเห็นเป็นรุ่นไม้ไม้ลูกชิ้น
ครับผม
ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็เสียบเข้าไปอ่านี้อยู่ปึ๊ก อ่าละครับมาดูวิธีรับนะครับเด็ดขาดมาก
ขึ้นเลยเนาะ
ลดระดับความสูงมาถึงระดับหน้าอกนะครับ นี่เอาละครับทีนี้เดี๋ยวจะให้ โยนไปแล้วก็อธิบายก่อนจะรับเอาเลยครับ อ่าอธิบายเลยครับวิธีรับทำยังไงครับ
อันนี้เวลาจะรับก็เราก็ พยายาม control มา ให้ระดับ ระดับต่ำต่ำประมาณหน้าอก อยู่ระดับหน้าอกแล้วเราก็เอาคันเร่งลงแล้วก็ส่งเลี้ยงแล้วก็ up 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 เบาๆ
โอเค อ่าดูกันอีกครั้งนะครับ
อ่าเวลาเราจะลงเราก็ค่อยๆ control เลี้ยวกลับมาหันหัวเข้าหาตัวแล้วค่อยๆลดคันเร่งลง อ่าระหว่างลดคันเร่งเราพยายามเลี้ยงให้ อยู่ตำแหน่งให้ตรงตัวที่สุดพยายามอย่าเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็เบาคันเร่งแล้วก็ตัด เอาอย่างนี้เลย เลี้ยวกลับมา พยายามเอามาเลี้ยงไม่ให้ต่ำ ต่ำ แล้วก็อัพ
โอ้โหสวยสวย
พยายามเลี้ยงมาให้อยู่ระดับหน้าอกครับ ให้อยู่ประมาณระดับหน้าอกแล้วเลี้ยงมาให้ตรงที่สุดพยายามทำไงก็ได้ให้ตรงที่สุด แล้วก็อัพเบาคันเร่ง
เออเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมปองค่ายคนรากหญ้าบินเล็กนะครับที่มาแนะนำวิธีการเล่น F หนึ่งหนึ่งเจ็ด วิธีการรับแบบเซียนเลยนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ สมปองคนรากหญ้าบินเล็ก
ครับสวัสดีครับ
TawanReview สวัสดีครับ